พระจิตตหัตถ์คนเลี้ยงโค ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในสมัยพุทธกาล มีชาวเมืองสาวัตถีคนหนึ่ง ชื่อจิตตหัตถ์ มีอาชีพเลี้ยงโค วันหนึ่ง โคเกิดหายไป เขาจึงไปเที่ยวหาในป่า และได้พบโคในเวลาเที่ยง เมื่อต้อนโคเข้าฝูงเสร็จแล้ว เขารู้สึกหิว เขาจึงเข้าไปสู่วิหารแห่งหนึ่ง อันเป็นที่อยู่ของพระภิกษุ ด้วยหวังว่าจะได้อะไรกินบ้าง ฝ่ายพระภิกษุเมื่อเห็นเขาหิว จึงให้อาหารที่เหลือจากการฉัน ในเวลานั้น พระภิกษุมีอาหารเหลือเฟือมาก ด้วยมีลาภสักการะที่อาศัยพระบารมีของพระพุทธเจ้า เมื่อเขากินอาหารจนอิ่มหนำสำราญแล้ว จึงถามพระภิกษุว่า วันนี้ไปรับกิจนิมนต์มาหรือ แต่คำตอบที่ได้รับ ทำให้ทราบว่า แม้วันธรรมดาก็มีฉันอย่างนี้เสมอ จิตตหัตถ์ได้ฟังก็คิดว่า เราตื่นแต่เช้า ทำงานทั้งวัน ก็ยังไม่ได้อาหารปาณีตอย่างที่เหลือจากพระภิกษุในวันนี้ ถ้าเช่นนั้น เราจะเป็นคฤหัสถ์ทำไม ออกบวชเสียดีกว่า เมื่อคิดดังนี้แล้ว เขาจึงขอบวชกับพระภิกษุ หลังจากบวช เขาได้อาศัยลาภสักการะ ไม่นานนัก สรีระก็อ้วนท้วนขึ้น อย่างไรก็ตาม ก่อนที่จะบวช พระจิตตหัตถ์เคยแต่งงานมาแล้ว และภรรยาก็ยังมีชีวิตอยู่ ด้วยความคิดถึงภรรยา เขาจึงขอสึกออกไป ครั้นไปทำงานหนักเข้าก็ซูบผอมลงอีก จึงกลับมาหาพระภิกษุเพื่อขอบวช เขาบวชบวชศึกศึกอยู่อย่างนี้ถึงหกครั้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง ในช่วงที่สึกออกมาเป็นฆราวาส หลังกลับจากทำงานในป่า จิตตหัตถ์ก็เดินเข้าไปในเรือน ด้วยคิดจะนำผ้ากาสายะไปบวชอีก บังเอิญเห็นภรรยาที่กำลังตั้งครรภ์นอนหลับอยู่ ภาพที่เห็นคือ ผ้านุ่งของเธอหลุดลุ่ย น้ำลายไหลออกจากปากที่อ้าอยู่ เสียงโกนดังคืดคาด อาการนั้นปรากฏแก่จิตตหัตถ์เหมือนศพที่ขึ้นพอง เขาคิดว่า โอ้หนอ สรีระนี้ไม่เที่ยงหนอ เป็นทุกข์หนอ เราบวชมามากมายหลายครั้งแล้ว แต่เพราะอาศัยสรีระนี้จึงต้องสึกออกมาเนืองๆ ครั้งนี้เราจะออกบวชแล้วไม่กลับมาอีก เมื่อจิตตหัตถ์เดินออกจากบ้านไปแล้ว ก็บ่นพึมพำไปด้วยว่า ไม่เที่ยง เป็นทุกข์ และขณะเดินไปนั่นเอง เขาก็ได้บรรลุโสดาปัตติผล เมื่อถึงวิหารก็ขอบวชเหมือนเช่นเคย แต่พระภิกษุทั้งหลายเอื่อมละอากับการบวชของเขาเต็มที จึงกล่าวว่า จิตตหัตถ์ พวกเราบวชให้ท่านไม่ได้อีกแล้ว ความเป็นสมณะของท่านไม่มีประโยชน์อะไรเลย ท่านบวชบวชศึกศึกจนหัวเหมือนหินลับมีดแล้ว แต่จิตตหัตถ์ก็อ้อนวอนขอบวชอีกครั้งเดียวเท่านั้น ในที่สุดพระภิกษุจึงบวชให้อีก นับเป็นครั้งที่เจ็ด การบวชครั้งนี้เขามีความตั้งใจเด็ดเดี่ยวว่าจะไม่สึกอีก และก็สมความตั้งใจ เขาได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ภายในเวลา สองถึงสาม วันเท่านั้น แต่ด้วยความที่เคยเป็นคนโลเล เมื่อถึงคราวเอาจริงจึงไม่ค่อยมีใครเชื่อ เมื่อเห็นพระจิตตหัตถ์บวชนานวันเข้า เพื่อนภิกษุด้วยกันจึงถามเชิงล้อเลียนว่า จิตตหัตถ์ยังไม่ถึงเวลาสึกอีกหรือ ทำไมครั้งนี้จึงชักช้าอยู่เล่า พระจิตตหัตถ์ตอบว่า เมื่อก่อนข้าพเจ้ามีความเกี่ยวข้องอยู่ แต่บัดนี้ข้าพเจ้าตัดความเกี่ยวข้องนั้นได้แล้ว เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ภิกษุทั้งหลายเข้าใจว่าพระจิตตหัตถ์พูดอวดมรรคอวดผล จึงไปเฝ้าพระศาสดากราบทูลให้ทรงทราบ พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย จิตตหัตถ์บุตรของเราไปไปมามาอยู่ในขณะที่ยังไม่รู้พระสัทธรรม จิตยังไม่มั่นคง บัดนี้บุตรของเราละบุญและบาปได้แล้ว ต่อมาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้หยาบนัก กุลบุตรผู้ถึงพร้อมด้วยอุปนิสัยแห่งพระอรหันต์ กิเลสยังให้มัวหมองได้ ทำให้ต้องบวชถึงเจ็ดครั้ง สึกถึงหกหน ขณะนั้นองค์พระศาสดา เสด็จมาทรงสดับกถานั้น จึงตรัสว่า ถูกแล้วภิกษุทั้งหลาย ขึ้นชื่อว่ากิเลสนี้เป็นของหยาบนัก หากกิเลสเป็นตัวตนแล้วไซร้ จักรวาลนี้ก็แคบไป พรหมโลกก็ต่ำไป ไม่พอบรรจุกิเลสได้เลย กิเลสนี้เองสามารถทำบุรุษอาชาใน ผู้สมบูรณ์ด้วยปัญญา แม้เช่นเราให้มัวหมองได้ ไม่ต้องกล่าวถึงคนเราอื่น เราเองก็เคยอาศัยข้าวฟ่าง ลูกเดือยเพียงครึ่งทนาน และจอบเฮี้ยน จอบที่ใช้งานมานานแล้วจนสึก จนต้องบวชแล้วถึงหกหน พระภิกษุเกิดความสงสัยว่าเรื่องราวเป็นเช่นไร พระศาสดาจึงตรัสเล่าเรื่องในอดีตของพระองค์ดังนี้ ในอดีตกาลมีบุรุษผู้หนึ่ง ชื่อกุฏธารบัณฑิต อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี เขาออกบวชเป็นนักพจน์ภายนอกพระพุทธศาสนา และอาศัยอยู่ณ หิมวันตะประเทศมาแปดเดือน พอถึงฤดูฝน แผ่นดินชุ่มชื้น เขาคิดว่า ในเรือนของเรามีข้าวฟ่างและลูกเดือยอย่างละครึ่งทนาน และจอบเฮี้ยนอีกอันหนึ่ง เราพอทำการเพาะปลูกได้ อย่าให้ข้าวฟ่างและลูกเดือยต้องเสียไปเลย เมื่อคิดได้ดังนี้ เขาจึงสึกออกมาเพาะปลูก เมื่อเมล็ดพืชแก่เก็บเกี่ยว แล้วเก็บไว้ทำพันธนานหนึ่ง นอกนั้นนำมาบริโภคแล้วออกบวชอีกแปดเดือน พอถึงฤดูฝน แผ่นดินชุ่มชื้น ก็สึกอีก ทำเช่นนี้ถึงเจ็ดครั้ง ในครั้งที่เจ็ดเกิดสังเวชสลดใจ คิดว่าเราควรจะทิ้งข้าวฟ่าง ลูกเดือย และจอบเพี้ยน ในที่ใดที่หนึ่ง ที่จะหามันไม่เจออีก ตอนแรกเขาจะทิ้งในแม่น้ำคงคา แต่แล้วกลับกลัวว่าตนเองจะลงไปงมในภายหน้าได้ จึงนำผ้าห่อข้าวฟ่างและลูกเดือย ไปพันเข้ากับจอบ จับด้ามจอบเวียนเหนือศีรษะสามรอบแล้ว หลับตาเหวี่ยงลงไปในแม่น้ำคงคา เสร็จแล้วจึงลืมตาขึ้นดู เมื่อไม่เห็นว่าโยนลงไปตกที่ใด จึงเปล่งเสียงดังขึ้นสองครั้งว่า เราชนะแล้วหนอ เราชนะแล้วหนอ ขณะนั้นบังเอิญพระเจ้ากรุงพาราณสีเสด็จกลับจากการปราบปัจจันตชนบท จึงสั่งให้ทหารปลูกค่ายพักที่ริมฝั่งแม่น้ำคงคา ตกเย็นพระองค์เสด็จลงในแม่น้ำเพื่อสงสนานพระวรกาย เมื่อได้ยินเสียงตะโกนของกุฏธารบัณฑิตทรงไม่พอพระทัย เพราะโดยปกติคำพูดที่ว่าชนะแล้วชนะแล้วย่อมไม่เป็นที่พอพระทัยของผู้ยิ่งใหญ่เช่นพระราชา ด้วยเหตุนี้พระองค์จึงเสด็จเข้าไปหาพร้อมตรัสถามว่า เราทำการย่ำยีศัตรูมาเดี๋ยวนี้ ด้วยเข้าใจว่าเราชนะแล้ว แต่ท่านกลับร้องว่าเราชนะแล้วหนอเราชนะแล้วหนอหมายความว่าอะไร กุฏธรบัณฑิตทูลตอบว่า พระองค์ทรงชนะโจรภายนอกแต่ความชนะของพระองค์อาจกลับแพ้ได้ ส่วนข้าพระองค์ชนะโจรภายในคือความโลภ แล้วจักไม่แพ้อีก การชนะโจรภายในคือความโลภดีกว่าการชนะโจรภายนอก จากนั้นกุฏธรบัณฑิตก็กล่าวคาถาย้ำว่า ความชนะใดกลับแพ้ได้ ความชนะนั้นยังไม่ดี ส่วนความชนะใดไม่กลับมาแพ้อีกชัยชนะนั้นถือว่าดี เมื่อกล่าวจบกุณฑลบัณฑิต มองดูแม่น้ำคงคา ทำกสิณมีน้ำเป็นอารมณ์ให้เกิดขึ้น แล้วจึงบรรลุคุณพิเศษ ลอยขึ้นสู่อากาศ พระราชาเห็นดังนั้นจึงเกิดความเลื่อมใส ขอบรรพชา ไพร่พลและพระราชาอื่นๆในแคว้นใกล้เคียงทรงสดับเรื่องราวแล้วเสด็จออกมาบวชตามถึงเจ็ดพระองค์ หลังจากเล่าเรื่องนี้ให้เหล่าพระภิกษุที่สงสัยในการตรัสรู้ธรรมของพระจิตตหัตถ์ฟังแล้ว พระศาสดาได้ตรัสในที่สุดว่า ภิกษุทั้งหลาย กุฏฐารบัณฑิตในกาลนั้น คือเราในบัดนี้ ขึ้นชื่อว่ากิเลสเป็นของหยาบนัก วิสุทธิสัพพะเกระเสติ โหติ ทุกเขหิ นิพพุติ แปลว่า ความหมดจดจากกิเลสทั้งปวง เป็นทางดับทุกข์ทั้งหลาย ดังนี้แล